สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมช่างกดนะครับในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ จะพา เอฟ ซี นะครับผมหรือท่านผู้ชมนะครับผมมาดูวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องรถมอเตอร์ไซค์นะผมว่าทำยังไงนะครับผมสำหรับท่านที่ไม่รู้นะครับผมก็ไปดูกันเลยครับ ก็นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่เราจะมาทำการถ่ายน้ำมันเครื่องในวันนี้นะผมคือของ Honda นะครับผมนี่นะครับผมตัวถ่ายน้ำมันเครื่องเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวจะเอียงให้ดูนี่พี่นุ้ยดู
เอาตั้งยังไงได้นะพี่กดอะ
ครับขาตั้งไว้นะครับผมนี่
ขาตั้งต้องตั้งแบบนี้สองอันเหรอ
ใช่นี่นะครับผมเขาจะมีน็อตเบอร์สิบเจ็ดอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม
อ๋อเห็นเห็น
นี่แค่คลายตัวนี้นะผมแล้วก็ ถ่ายน้ำมันเครื่องออกให้สะเด็ดแล้วครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีการเทน้ำมันเครื่องง่ายๆนะครับผมยังไงไม่ให้หกนะครับผม ก็นี่นะครับผมอันนี้ผมใช้เป็นเลือกเป็นบล็อกนะครับผม
อ่ะ
นี่นะผมก็คลายนะครับผม คลายออกนะครับนี่คลายเนี่ยเวลาคลายเนี่ยเห็นไหมคลายออกมาแล้วนะครับผมนี่เห็นไหม หาอะไรลองเลยนะครับ
มันเท่าไหร่ถึงจะต้องทำการถ่ายอะ
ก็ ปกติก็หมื่นโล หรือเดือนละครั้งก็ได้ครับผม
ถ้าขี่บ่อยใช่ไหม
ใช่ นี่ เห็นไหมว่าดำปีเลยพี่นุ้ยดูดิ
เอาอันนั้นคืออะไรพี่กด
ตัวถ่ายตัวเติมครับพอเวลาเปิดน้ำน้ำมันเครื่องมันจะไหลออกได้เยอะขึ้นเห็นไหม
อ๋อเปิดมันจะมี ลมแรงดันใช่ไหม
ใช่ดูดำปีเลยพี่นุ้ยดูนะครับ
โอ้ยดำเหมือน เอซีอิ๊วอะ
นี่ก็คือนะครับผม การถ่ายน้ำมันเครื่องสำหรับท่านที่จะถ่ายเองง่ายๆนะครับผมสำหรับท่านที่ไม่รู้นะผมก็นำมาบอกหรือมาฝากให้ เอฟ ซี ได้ได้ชมหรือได้ดูนะครับว่าวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องคุณสามารถถ่ายเองได้ที่บ้านนะครับผมนี่
ไม่ต้องไปจ้างช่างใช่ไหม
ใช่เผื่อบางทีช่างเขาคิวเยอะอย่างเงี้ยผมเราแค่ถ่ายน้ำมันเครื่อง
โห
ดูนะพี่นุ้ย
อันนี้กี่ปีเนี่ยพี่กด
อันนี้รถไม่ค่อยได้ใช้นะครับปีกว่าแล้วนะเพิ่งจะได้ถ่ายนะครับ ต่อนะครับผมเราจะทำการ ปล่อยให้น้ำมันเครื่องหยดให้หมดนะครับผมครับผมหลังจากที่ทำการปล่อยให้น้ำมันเครื่องหยดเสร็จนะผมก็จะทำการ ขันน็อตกลับเข้าไปที่เดิมนะครับผมอันนี้คือน็อตน้ำมันเครื่องเป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับผมนี่นะ ขันกลับเข้าไปนะครับผมแบบนี้ เนี่ยผมพอ
โอ้โห
ขันเสร็จปุ๊บนี่อันนี้คือน้ำมันเครื่องเก่านะครับผม หลังจากนั้นนะผมก็จะทำการขันให้แน่นเลยนะผมนี่อันนี้ผม ใช้บล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับผมถ้าไม่มีบล็อกก็ใช้เป็นแหวนได้นะครับผมนี่ นี่นะครับขันเสร็จปุ๊บนี่หลายคนถามว่าเวลาเติมน้ำมันเครื่องเองนะผมบางคนอะ เอ่อไม่มีกลวยที่ว่ากรอกน้ำมันเครื่องลงไปนะผมน้ำมันเครื่องหกทำยังไงไม่ให้หกนะครับผมมาดู เปิดเลย นี่ครับผมอันนี้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับผม มันเครื่องใหม่นะผมสีมันจะเป็นใสๆแบบนี้นะผมเห็นไหมทุกคน
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
เดี๋ยวผมเทให้ดู เห็นไหม
อ๋อโอ้โห
ใส่แนวเลยนะครับผม
พี่กดดูนี่ใส่แนวเลย
นี่นะครับผมว่าดูว่าน้ำมันเครื่องใหม่กับน้ำมันเครื่องเก่านะเห็นไหมผมผสมให้ดูเลยนะครับเห็นป่ะสีต่างกันเยอะเลยนะครับทุกคน
อ่ะจะเทยังไงคะเนี่ย
นี่ครับผมก็จะใช้ประโยชน์ของก้านวัดน้ำมันเครื่องให้เป็นประโยชน์นะครับ
จะหกขึ้นมานี่อายเขาเลยนะ เอาละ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 พี่กดตั้งท่าแล้วจะเทยังไงวะ เอาเดี๋ยวคอยดูนะว่าจะหกหรือไม่หก
เช็ดก่อนดิ ยังไม่ทันอะไรเลยหกแล้ว นี่จะเห็นได้ว่าหกเป็นส่วนน้อยนะครับผมน้อยที่สุดเลยที่จะหกนะครับผม คือเมื่อกี้ผมทำหกเองก่อนนะเทนะครับผมเพราะว่าเวลา
อันนี้ใส่แค่แค่อันเดียวเหรอ
ใช่ครับแค่ปูดกระปุกเดียวอันนี้
กระปุกเดียวนี่มันเท่าไหร่
ศูนย์จุดแปด กับหนึ่งลิตรนะอันนี้ผมเลือกเป็น ศูนย์จุดแปด มานะครับ นี่นะครับผมก็เห็นไหมว่าจะหยดน้อยที่สุดแล้วผมไม่มีหกเลอะเทอะนะผมเพราะว่าเวลาเราลินไปน่ะที่เราลินน่ะ มันไหลไปตามก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับผมมันไหลได้สะดวกนะครับผมนี่ นี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามาฝาก เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะผมชอบคลิปวิดีโอในการถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองง่ายๆแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืม กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ